เป็นนางเอก ทำไมถึงเลือกน้องคริสมาเป็นนางเอกกับ TVC ตัวนี้ล่ะครับพี่
ก็คือโจทย์จากทางตอนที่ได้รับการติดต่อจากซาบีน่ามาคือว่าอยากที่จะใช้ ซีนหนึ่งจากหนังเรื่องรถไฟฟ้า
อืม
มาทำโฆษณาตัวนี้ซึ่งก็คือหนึ่งก็คือตัวคุณคริสก็เป็นพรีเซนเตอร์ของทางซาบีน่าอยู่แล้ว แล้วก็พอต้องเอาซีนจากหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอมาใช้เนี่ยมันก็เป็นคนอื่นมันก็จะดูแปลกๆถ้าไม่ใช่คุณคริสใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีโจทย์อีกอย่างก็คือ เหมือนกับว่าอยากที่จะสื่อไปถึงว่าให้ผู้หญิงเนี่ยที่เลือก ตัวดูซีรีส์ของซาบีน่าเนี่ย
ครับ
คือมันจะสื่อถึงแบบคือใส่แล้วมั่นใจอะไรเงี้ย
หนูพูดให้ หนูพูดให้
โอเค
ผู้ชายจะพูดเรื่องยกทรงยากมากค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอเล่านิดเดียว
พี่บุญชัยพูดง่ายมากเลยเมื่อกี้
แต่พี่ผู้ชายเขาชินแล้วไง
<laughs> แค่อึมประมาณ5 ครั้งแล้วครับ
แต่พี่ปิงคือจะเหมือนผู้ชายทั่วไปค่ะทุกคน พี่ปิงเนี่ยตอนจะ
ผมไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือพี่ปิงเนี่ยตอนจะถ่ายโฆษณาเนี่ยนะคะ เวลาจะอธิบายให้คริสฟังว่าคริสเราจะต้องแบบ present ว่ามันมีทั้งหมด4แบบ
อ่า
คืออันนี้เนี่ยคริสใส่แล้วจะต้อง ไม่เป็นไรพี่ปิงหนูเข้าใจ
เออ อืมเออเออ
หน้าอกอะ
เออ
หน้าอกเข้าใจแล้วพี่ปิง โอเคพูดภาษาคนก็ได้
แล้วอย่างนี้สมมติเป็นพี่พีเคจะคุยสมมติว่าเป็นน้องสาวเนี่ยจะคุยจะบอกเฮ้ยทำให้มันพี่จะพูดว่าไงผู้หญิงถึงรับได้
แต่จริงๆถ้าสนิทกันเพื่อนสนิทก็ มันก็เป็นคำปกตินะคะแต่ว่าถ้าไม่สนิทกันมาก จะให้พูดว่าอะไรอ่ะนอนหนูมอม้าเหรอไม่ไหวอ่ะ
เนาะเนาะมันก็ตรงไปหน่อยเนาะ
ค่ะ ตรงไปหน่อย
น่ารักขนาดนี้ผมไม่แปลกใจว่าทำไมทางซาบีน่าถึงเลือกเธอเป็นพรีเซนเตอร์คุณบุญชัยครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่านอกเหนือจากความน่ารักความเก่งของเธอแล้วทำไมถึงเลือกเธอเป็นพรีเซนเตอร์ของซาบีน่าครับ
ผมไม่ได้เป็นคนเลือก <laughs> อย่างนี้นะครับอย่างนี้ ได้ยินบอก <laughs> ก็ตรงๆนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะติดตามวงการบันเทิง
ครับ
ตอนที่ทีมงานที่บริษัทเนี่ยน้องๆเนี่ยเลือกคริสเนี่ยนะ
อ๋อน้อง
ผมยังไม่รู้จักเลยว่าใครคือคริส
ๆครับ
แล้ววันแรกที่ออกงานกับคุณคริสเนี่ยเราก็ยืนถ่ายรูปกัน ผมยังบอกเขาเลยข้างกระซิบเขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งรู้จักคริสวันนี้เองนะคือก่อนหน้านี้คือไม่รู้จักเลย
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อคือทีมงานบังคับแกแนวนั้นเลยนะ
ใช่แล้วหนังที่ว่าดังๆเนี่ยผมก็ไม่เคยดู
ครับครับ
ไม่เคยดูมาก่อน
ครับ
เพิ่งดู ใจเย็นครับใจเย็น
สองพี่บุญชัยสองช็อตแล้วนะครับ
เดี๋ยว วันนี้ไม่ใส่คอกลมเอาวันนี้คอสามเหลี่ยมนะคือทุกทีเจอเขาจะคอกลมสีขาว
<laughs> ดี เอาตกลงคือที่เลือกเพราะว่าทีมงานเห็นว่าคริสนี่คือซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยถึงเลือกมาถึงแนะนำให้คุณบุญชัยเลือกคริสใช่ไหมครับถึงเลือก
ใช่แล้วก็พอเราได้คุ้นเคยกันเนี่ยก็ประทับใจ
ครับ พอรู้จักคริสแล้วตัวจริงเขาเป็นยังไงคุณบุญชัย
เขาก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปครับก็ครับเอป่ะ
ครับที่อยู่ได้ครับเออยู่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องมารวมตัว
ครับแล้วรู้จักตัวจริงพี่ปิ๊งแล้วเป็นยังไงครับ
ก็
ผมเปิดโอกาสให้พี่ชมแล้วนะฮะเพราะเมื่อกี้พี่สองช็อตแล้ว
คือปกติเนี่ยเจอเขากี่ครั้งที่ทำงานร่วมกันเนี่ย แกจะใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว ไม่มีเสื้อสีอื่นเลย ครับแต่วันนี้เนี่ยมีสูทมาโอเคนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
พี่บุญชัยมองข้ามความสามารถในการกำกับหนัง100 ล้านไปเลยนะฮะสุดยอดมากเลยครับเน้นอยู่ที่เสื้อคอกลมครับคริสครับถามคุณบ้างว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของซาบีน่าดูซีรีส์เอาความรู้สึกคุณจริงๆ เขินไหมอายไหมดีใจไหมยังไงครับ
จริงๆคริสถามพี่บุญชัยกับทางทีมซาบีน่าก่อนนะคะบอกว่า
อืม
พี่คะคริสไม่มีอะไรให้ใครดูนะคริสไม่ได้เซ็กซี่นะคือคริสไม่สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ของยกทรงได้ดีนะเพราะว่า
อืม
ไม่มีอะไรให้ใครดูเขาบอกนี่แหละที่ต้องการคริสบอกเอาเหรอแต่หนูก็มีนิดนึงก็ได้นะ
อืม เออ
เขาก็บอกไม่อันนี้คือ point ของดูมซีรีส์ค่ะคือ ความมั่นใจของผู้หญิงเนี่ย